เอาละครับอาจารย์หายเหนื่อยยังฮะ หายหายเหนื่อยยังฮะ
ค่ะ ต้องไฟไหมคะตั้งแต่มี
เอาอีกแล้วเดี๋ยวก็เหนื่อยอีกนี่เข้าห้องเรียนแล้ว
อ๋อค่ะค่ะต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็สืบเนื่องจากที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณท่านให้นโยบายมาว่าแยกวิชาประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์ออกมาจากกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษานะฮะก็ทางด้านของรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานอาจารย์พยมชินวงศ์ก็เลยจะมาปรึกษาหารือกันแล้วก็จะปรับเนื้อหาวิชาประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์ให้มีให้มันมีความเข้มข้นมากขึ้นอาจารย์เพราะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่ได้เรียนวิชาประวัติศาสตร์กับภูมิศาสตร์แบบจำแนกเป็นรายวิชาแล้วก็เข้มข้นเพราะมันไปซุกอยู่ในวิชากลุ่มสาระสังคมไง่
ใช
จากที่ทุกวันนี้เนี่ยเรียนวิชาประวัติศาสตร์หนึ่งชั่วโมงต่อสัปดาห์อยู่แล้วแต่เพื่อช่วยให้คุณครูสามารถจัดการเรียนการสอนได้เข้มข้นขึ้นทางสำนักวิชาการนะครับก็จะไปจัดทำคู่มือการการจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์สำหรับครูและจัดหาหนังสืออ่านนอกเวลาให้ด้วยวิชาประวัติศาสตร์จะมีหนังสือนอกเวลาด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของภูมิศาสตร์เด็กก็ต้องเรียนรู้ว่ามีอะไรบ้างอย่างน้อยเด็กก็ต้องรู้ว่าแผนที่ภูมิศาสตร์ภูมิอากาศภัยพิบัติสิ่งแวดล้อมเนี่ยคือต้องดูแผนที่เป็น
ค่ะ ยิ่งก็เบื่อมากเลยนะคะครูประวัติศาสตร์ใส่แว่นนุ่งผ้าสิ้นหิ้วเชียนหมากเดินเข้ามาแล้วก็เล่าแต่เรื่องวันเก่าๆที่อีครูคนสอนเองก็ไม่ได้เกิดในยุคนั้นก็เมา
ประวัติศาสตร์มันสำคัญยังไงอาจารย์ยิ่งศักดิ์ทำไมหนูต้องเรียนด้วยวิชาประวัติศาสตร์
นี่ไงคะ ผู้เรียนไม่ทราบความสำคัญของวิชาที่เรียนจริงๆแล้ววันเรียนวันแรกที่เปิดนะคะในแต่ละวิชาเราต้องนั่งเล่าให้ฟังค่ะความสำคัญของวิชาที่เราจะเรียนมันต้องบอก
เออเออ
เรียนประวัติศาสตร์เรียนไปทำไมล่ะคะพวกเรามีเทือกเขาเหล่ากอไหมคะเราควรมีความภาคภูมิใจในบรรพบุรุษไหมคะเราต้องรู้ไหมคะของเรานามสกุลอะไรปู่ย่าตายายเป็นใครเหมือนกันค่ะปู่ย่าตายายของประเทศอยู่ตรงไหนเราก็ต้องศึกษาไหมคะเพื่อความภาคภูมิใจค่ะส่วนภูมิศาสตร์เรียนไปทำไมคะเพื่อสนใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวสิคะฝนมาเจ็ดหาใหญ่ยังไม่รู้เรื่องเลยนี่ฤดูอะไรฝน
อืม อ่า อ่า อืม อืม เออ อืม
ฝนตกทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกใช่ไหมคุณกนก
เออ
เออ
อ๋อ
เดียนว่ามันเป็นอย่างนี้แหละค่ะแต่เดียนกำลังเป็นกังวลค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะท่านท่านรัฐมนตรีอย่ามาตำหนิหนูนะคะ
อ่า ครับ
วิชาประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์ก็วิชาเดิมคอนเทนต์เดิมมันไม่หนีไปไหนไกลหรอกค่ะแต่ครูคนสอนใช้วิธีสอนแบบไหนคะ
รูปแบบฮะ
ถ้ายังสอนแบบวิธีเดิม
นี่
แล้วอ่าหนึ่งแผ่นบอกจดย่อหน้า ละติจูดขีดเส้นใต้ด้วย
หรือบางทีก็อ่าน
ละติจูด
อาจารย์บางทีก็อ่านวิชาประวัติศาสตร์อ่านให้ฟังอ่านอ่านอ่าน
ใช่เหมือนเล่าเด็กก็หลับไปครึ่งห้องเรียนว่านะคะเนื้อหาที่สอนผู้สอนอุปกรณ์การสอนและเชื่อมโยงกับชีวิตปัจจุบันคุณดูสิคะสอนเรื่องโลกเรื่องมรสุมเรื่องอะไรต่อมีอะไรแต่คุณดูข่าวโทรทัศน์สิคะ
อืม
วันนี้นะครับมรสุมเข้าวุบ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 แต่อีครูยืนย่อหน้า
อืม เออเออ อืม หรือหรือไม่งั้นก็เขียนบนกระดาน
จบไหม ครูนั่งเขียนบนกระดานแต่เด็กมันเข้าไปในอินเทอร์เน็ตกับแท็บเล็ตมันบูเห็นอะไรที่ดีกว่าที่อีครูเอามาอีก
มัน คือมันมาดูไม่ทันสมัยใช่ไหมฮะ
เรียนมีความรู้สึกว่าครูต้องรีบปรับนะคะต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยค่ะสอนให้เด็กตกผลึกทางความคิดให้ได้เดียนชอบคำนี้ค่ะ
สอนให้เด็กอิน
แต่ไม่ใช่สอนเด็กอินมากโอ๊ยตายแล้วพม่ายกทัพมาทำลายเราอุ้ยพม่านี่ไม่ดีนะ
แค้นแค้น
อันนี้จะสอนทำไมคะยังไม่เข้าใจค่ะ
เอาละฮะ
นะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาตอบคำถามท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะครู่เดียวครับเจอยายคนหนึ่งมาขโมยของค่ะอาจารย์เนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วแกจนบางวันไม่มีข้าวกิน
ค่ะ แล้วยังไงวันนี้ขโมยร้านนี้พรุ่งนี้ไปขโมยคนอื่นก็ส่งเสริมให้ยายคนนี้ขโมยเข้าไปทั่วหรือไงคะแก่ก็ติดคุกได้นะคะมีข้อยกเว้นเหรอคะแก่ไม่เข้าคุก
อ้าว